โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ย
หนูต้องเอาน้ำแข็งประคบอ่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง มีงานงอกนักแสดงสาวสายฮาแจ็คกี้ชาเคอลีนแล้วค่ะ เมื่อเจ้าตัวอยากสวยตามแม่จีนซะหน่อย แต่งานนี้หน้าเกือบพังจนแจ็คกี้ร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
นี่นะคะ ซื้อแม็กมาจากเยอรมันนะคะ เป็นยังไงเราอยากจะซื้อตามแม่จีนออกไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เจ็บมาก โอ้ยเป่าคาถาฮาเลลูยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่นอะไรขนาดนี้วะโอ้จะบ้า โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บแล้วประเด็นคือปะคือกูพอกคิ้วไปด้วยกูก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเจ็บอะคิ้วกูไม่เหลือแล้วมั้งโอ้ยแต่ละดึง ปืดเดียวปืดเดียวสู้หนึ่ง ฉันยังอยู่หน้าฉันก็ยังอยู่ ฉันยังอยู่ทุกคนฉันยังอยู่ถูกไหมวะโอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ย
หนูต้องเอาน้ำแข็งประคบอ่ะ
โอ้ยเหลือนิดเดียวโอ้ยเต่าเหงื่อไหลหมดแล้วนิดเดียวปืดเดียวเมื่อกี้
โดยหลังจากแจ็คกี้ได้โพสต์คลิปใช้ที่มาร์กหน้าที่ซื้อจากเยอรมันมาลองใช้ตามแม่จีน ก็กลับเกิดลอกที่มาร์กหน้าไม่ได้ และเจ็บมากจนต้องทนเจ็บปวดด้วยการกระชากที่มาร์กหน้าออกมาครั้งเดียวจบแล้วนั้น ด้านแจ็คกี้ก็ได้เขียนแคปชั่นถามชาวเน็ตว่ามันผิดที่ตรงไหนบอกหน่อย ขณะที่ชาวเน็ตคนนึงก็เข้ามาถามแจ็คกี้ว่าขายขำใช่ไหมแม่ ด้านแจ็คกี้ก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ตั้งใจแม่ แถมยังมีชาวเน็ตอีกคนนึงเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า โอ้ยพร้อมอีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ดหนักมาก ซึ่งต่อมาแจ็คกี้ก็เข้ามาตอบกลับทันทีเลยว่า โอ้ยจริง รวมถึงแฟนคลับจำนวนมากก็เข้ามาคอมเมนต์แซวและถามแจ็คกี้แบบรัวๆว่าจะมาร์กหน้าแต่ดันเป็นแว็กขนไหมแม่ มันใช่มาร์กหน้าหรอคะ จังหวะโอ้ยนั้นลั่นเลยค่ะคุณพี่ กลั้นหายใจตามแล้วเนี่ยโอ้ยรีวิวสินค้าของจริงและได้ยินเสียงดังฟืด เชื่อแล้วว่าเขาแน่นจริง เป็นต้น เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาหน้าแจ็คกี้เกือบพังเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใครรู้วิธีใช้มาร์กหน้ายี่ห้อที่แจ็คกี้ซื้อมาจากเยอรมันลองใช้ตามแม่จีนเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เพื่อจะเป็น trick ให้แจ็คกี้แล้วก็ชาวเน็ตที่ซื้อมาใช้ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ